สวัสดีท่าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสุเทพทุกท่านนะครับ คณะผู้บริหารเทพ ได้มีมติในที่ประชุมสภาเมื่อครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัย กำหนดสมัยประชุมสามัญครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพศ สองพันห้าร้อย ครั้งแรกในวันนี้ เพื่อให้นายกเทศมนตรีตำบลสุเทพได้แถลงนโยบายต่อสภา ตลอดจนมีการพิจารณาญัตติอื่นๆ ตามระเบียบวาระการประชุม ที่ได้แจ้งไปพร้อมหนังสือนัดประชุมเรียบร้อยแล้ว ณรงค์คำเรือนเป็นเลขานุการคณะกรรมการ การประชุม โดยจะได้นำเสนอรายงานการประชุมให้ที่ประชุมรายงานการประชุมต่อไป ครับ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีประกาศ ให้กับผมเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาใจที่จะนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทั้งหลายที่มี มาบริหารงานและขับเคลื่อนนโยบายมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดจนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ ที่ยังคงมีอยู่ให้พี่น้องประชาชนในตำบลสุเทพทุกท่านอย่างมีประสิทธิภาพที่จะดำเนินการเพื่อ ประชาชนตำบลสุเทพอันเป็นเจตนารมณ์ของกับผมที่จะ ให้นโยบายในแต่ละด้านด้าน ได้นำไปสู่การปฏิบัติให้ปรากฏเป็นผลสำเร็จ ที่เป็นจริงร่วมกันกับพี่น้องประชาชนตำบลสุเทพโดยนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ด้านการป้องกัน ควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนาวงเล็บโควิด สิบเก้า โดยต้องร่วมมือกับจังหวัดเชียงใหม่และศูนย์บริหารราชการโควิด สิบเก้า ระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบลต่อถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดวงเล็บสนุนบทบาทและมีการมีส่วนร่วมการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถพึ่งพาตนเอง ห้า พัฒนาบริการด้านสาธารณสุข สร้างเสริมสุขภาวะของประชาชนให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงครอบครัว และชุมชน สาม นโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและ